สิ่งที่ควรจะทำในตอนเช้าที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข หากคุณทำสิ่งนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ใช้เวลาเติบโตและเรียนรู้อยู่เสมอ ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากชีวิตบ้าง เรียนรู้สิ่งที่ตื่นเต้นกับเช้าวันใหม่ เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ทุกๆวัน ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ การพัฒนาตัวเองเป็นอีกสิ่งหนึ่งในชีวิตการเดินทาง ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข คือสิ่งที่เราต้องเลือก ความต้องการความปรารถนาของเราคู่ควร และจะได้รับการยอมรับ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ฉันมีพลังตลอดทั้งวัน ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น สิ่งที่ฉันปรารถนาเป็นความจริงเสมอ ฉันมีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันกล้าหาญ มุ่งมั่น มีความตื่นเต้นที่จะได้พบสิ่งใหม่ๆ กับสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันชื่นชมตัวเอง ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรง ฉันเรียนรู้ที่จะรักร่างกายของฉัน ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรัก ฉันเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดต่อสุขภาพของฉัน ร่างกายที่ดีของฉันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ฉันเปิดรับความรักจากผู้อื่น ฉันรักและชื่นชมร่างกายของฉัน ฉันมองกระจกและขอบคุณเธอ ฉันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความตื่นเต้นและพร้อมไปต่อเสมอ ฉันสนุกกับปัจจุบัน ฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า รู้สึกขอบคุณชีวิต ฉันกล้าหาญและท้าทายทุกเรื่องที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันตั้งใจเกี่ยวกับความสุขของฉัน ฉันใจเย็น กล้าหาญ ฉันคู่ควรได้รับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันสงบสุขกับตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันชาญฉลาด ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยม มีไอเดียที่สร้างสรรค์ ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ และฉันเชื่อว่าฉันสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ฉันเรียนรู้จากความล้มเหลวของฉัน และยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ฉันใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ฉันมีความสามารถมากมาย และหลงไหลในการพัฒนาตัวเอง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีสุขภาพดี ดูแลตัวเองทุกวัน ฉันรักตัวเอง ร่างกายของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ หน้าตาดีสดใส ฉันรู้สึกยินดี ในทุกๆวัน ฉันมุ่งมั่นความสำเร็จเท่านั้น ฉันจะดำเนินการในตอนนี้ ฉันทำงานให้เสร็จอย่างดี มีคุณภาพและทันเวลา ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะในงานของฉัน ฉันมีจิตใต้สำนึกที่ดี ฉันเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ ความคิดของฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ฉันเป็นคนมีวินัย เป็นคนมุ่งมั่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทำงานด้วยสมาธิอย่างเต็มที่ ฉันยอมรับคำวิจารณ์ที่ดีต่อฉัน ฉันดึงดูดความสำเร็จและความสุข ฉันมีความสม่ำเสมอและมีคุณภาพ ฉันเริ่มต้นและจบลงด้วยดีเสมอ ฉันมั่นใจและดูแลร่างกายด้วยอาหารที่ดี มีคุณภาพ ฉันรักและหลงใหลในงานของฉัน สนุกสนานกับการท้าทายใดๆ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันทุ่มเทและฝึกฝนทำซ้ำทุกวันในงานของฉัน ฉันตื่นนอนตอนเช้าด้วยความรู้สึกปลอดโปร่ง สดชื่นเบิกบาน อารมณ์ดีทุกวัน ฉันมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำ และฉันก็สามารถทำให้มันจบด้วยความสุขและความสมบูรณ์ทุกประการ ฉันเรียนรู้รักการเติบโตในความสำเร็จของฉัน ฉันเพิ่มผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันใช้ความอุตสาหะและงานของฉันได้ดีมีประสิทธิภาพ ฉันออกแบบชีวิตของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สุด ฉันมุ่งมั่นในความสำเร็จเท่านั้น ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะในงานที่ฉันทำ ฉันมีจิตใจที่มีจิตใต้สำนึกที่ดี มีจรรยาบรรณที่ดี เป็นผู้นำทีมที่มีคุณภาพ ความคิดของฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ฉันเป็นคนมีวินัยมุ่งมั่น เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ด้วยจิตใจที่เบิกบาน ความคิดของฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความตื่นเต้นทุกวัน ฉันเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ฉันมีพลังตลอดทั้งวัน ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น สิ่งที่ฉันปรารถนาเป็นจริงเสมอ ฉันมีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันกล้าหาญมุ่งมั่น ตื่นเต้นที่จะได้รับ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ฉันรักสิ่งที่ฉันเป็นและเลือกสิ่งที่ฉันทำ ฉันสนุกกับปัจจุบัน ฉันเบิกบานกับทุกวัน เมื่อฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า ฉันรู้สึกขอบคุณลมหายใจของฉัน ขอบคุณชีวิตที่ดีที่สุดของฉัน ฉันกล้าท้าทายทุกเรื่อง ทำให้ชีวิตของฉันเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคู่ควรได้รับสิ่งดีๆเสมอ ฉันสุขสงบกับตัวเอง ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันชาญฉลาด ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันมีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ และฉันเชื่อว่าฉันสามารถสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันทำและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ฉันใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ฉันมีความสุข ฉันมีความสามารถมากมาย ฉันหลงใหลในการพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ฉันดึงดูดความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี และดูแลตัวเองทุกวัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แบบ สมองของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยไอเดีย และความมุ่งมั่น ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ